สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินขอนำเสนอเรื่องเล่าจากเพจสยองขวัญวาไรตี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องเล่าดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนรู้จักของแอดมินเพจเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นแถวย่านถนนสายพุทธมณฑล เป็นถนนเส้นทางลัดที่ตัดวิ่งเข้าหากัน ซึ่งแอดไม่อยากจะชี้ชัดว่าเป็นช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวผู้คนจะหลอนจนไม่กล้าผ่านเข้าไป และอาจเดือดร้อนผู้คนที่อยู่แถวนั้นด้วย เรื่องเล่าสยองนี้มาจากเพื่อนที่ทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวๆปิ่นเกล้าค่ะ หน้าที่หลักของเขานอกจากงานจิปาถะที่ร้านแล้ว ก็พ่วงด้วยการขับรถไปซื้อวัตถุดิบไปส่งที่ร้านด้วย วันหนึ่งเพื่อนคนนี้ก็ไปทำงานตามปกติ ทีนี้ร้านกว่าจะเลิกและกว่าจะเคลียร์ข้าวของเสร็จ และกว่าจะได้กลับบ้านก็ปาไปเกือบจะห้าทุ่มค่ะ แถมวันนั้นยังต้องแวะไปส่งน้องเด็กเสิร์ฟอีกคนที่บ้านอยู่แถวแถวสายสี่ด้วย หลังจากที่เขาขับรถกระบะไปส่งเพื่อนเสร็จ ก็ตีรถเข้าทางลัดที่ตัดจากสายสี่มาออกตรงพุทธมณฑลสายห้าได้ เส้นทางนี้ถ้าหากขับเข้าไปจะมีสถานปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยนะคะ หลายท่านอาจจะรู้จักและเคยไปด้วย แต่ตอนที่เขาขับเข้ามานั้น เนื่องจากมันดึกมากแล้ว รถก็เลยแทบจะไม่มีเลย ค่อนข้างเปลี่ยว เขาก็ขับไปเรื่อยๆด้วยความสบายใจ ไม่ได้รีบร้อน ถ้าใครเคยมาเส้นนี้ก็พอจะนึกออกว่า เส้นทางค่อนข้างวกวน ริมข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาสลับกับโรงงานซะเป็นส่วนใหญ่ ขับไปได้สักพัก ไฟหน้ารถก็ส่องไปเห็นเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งกายคล้ายกับนักศึกษากำลังเดินสวนมา และด้วยความที่เป็นผู้ชายค่ะ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะชะลอรถดู พอเข้ามาในระยะใกล้ๆ เริ่มมองเห็นผู้หญิงคนนั้นชัดๆ ทีนี้เพื่อนมันถึงกับขนหัวลุกขึ้นมาเลย เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นดูขาวซีดผิดปกติ ตามใบหน้าแขนขาก็ดูผอมเกร็ง ดูไม่เหมือนคนปกติธรรมดา และที่แปลกก็คือ เธอไม่ใส่รองเท้าด้วย สายตาที่เธอมองมาก็ดูเหม่อลอย ตอนนั้นเพื่อนค่อนข้างแน่ใจว่าคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ พอจังหวะขับรถผ่านก็เหลือบไปมองกระจกหลังอีกทีเพื่อที่จะดู ปรากฏว่าเธอหายไปแล้ว หายไปอย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอย ปกติเพื่อนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผี แต่วันนั้นมันบอกว่าฉี่แทบราด กลัวจนขาสั่นไปหมด แทบจะประคองรถกลับบ้านไม่ไหวกันเลยทีเดียว หลังเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป เขาก็ได้สืบประวัติของเส้นทางดังกล่าว ว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวหรือไม่ ก็เลยได้รู้ความจริงว่า เมื่อหลายปีก่อน เคยมีผู้หญิงถูกลวงมาฆ่าที่นี่ และที่สำคัญไม่ใช่แค่เขาเพียงคนเดียวที่เจอ ว่ากันว่าคนรู้จักคนอื่นก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันชนิดปากต่อปาก บางคนก็เล่าว่า ตอนขับรถเข้าไปเส้นนี้ตอนกลางคืน อยู่ๆจะรู้สึกเหมือนมีอะไรตกใส่บนหลังคาบ้าง หรือแม้แต่บางคนก็เคยเห็นเป็นเงาวิ่งตัดหน้ารถ แล้วหายไปที่ข้างทางก็บ่อย ถ้าหากเพื่อนๆต้องขับรถไปไหนมาไหนตอนกลางคืน ก็ระวังกันด้วยนะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ